มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่โชคเข้าและมื้อที่ดวงขึ้นของ Laty เนาะ
ตื่นมาตอนเช้า Laty ก็เอาบรรยากาศที่ดีมาให้เบิ่ง
Hello สบายดี มื้อนี้เป็นมื้อที่ดีใจที่สุดพวกเจ้าแทน เพราะว่าฮึกเลขฮึกเบอร์ซาวพัน เพราะว่าเขาจะโอนเข้าบัญชีให้แล้ว เพราะว่าซื้อสองเจ้าเนาะ เขาจะโอนเข้าบัญชีให้เจ้าหนึ่งแล้ว อันนี้ฮึกหลายมื้อแล้วบ่ได้ไปเอา มื้อนี้หาโอกาสญาดเวลาไปเอาอยู่ไอเต็กเป็นห้างใหญ่เนาะ แต่เขาเจ้าเฮ็ดสาขาอยู่หั้นไปเอาเลขอยู่หั้น ถึกสิบพันกีบเลขสองโต ไปไปเบิ่งนำกัน
ไป
ไป
จากบ่อน Laty อยู่บ่อนเฮ็ดเวียกไปก็ขี่รถไปก็บ่ไกลเนาะ ก็ประมาณสองหาสามนาทีประมาณนี้แหละ เพราะว่าขี่ไปก็บ่ได้ไกลเนาะ ห้างตัวนี้เป็นห้างอันดับหนึ่ง
เพราะว่า
เพราะว่าเขาเจ้าเปิดห้างครั้งแรกของ Laos เนาะ เป็นห้างอันที่หนึ่งของนครหลวงเวียงจันทน์
Laty
มานี่ก็แม่นช่วงตอนบ่ายเนาะ เพราะว่าไปเอาเงินเลขแล้วก็พากันไปกินข้าวเที่ยงเลยก็ประมาณชั่วโมงครึ่งของเที่ยงของตอนสายเนาะ
ที่พักเวียก
พอดีก็พากันออกมาไอเต็กมาเอาเลขแล้วก็แวะกินข้าวอยู่ห้าง ส่วน Laty ฮึกเลขนี่ก็บ่ได้ฮึกหลายเนาะ
ไอเต็ก
ฮึกหกแสนกีบเงิน Laos ก็ฮึกอยู่สิบพันกีบเนาะ ตกเป็นเงินบาทก็บ่ได้หลายเนาะ
อืม
ประมาณพันบาท พันปลายบาทหน่อยหนึ่งก็ประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นก็มาเอาอยู่ไอเต็ก บริษัทหวยเพิ่นก็ตั้งอยู่ชั้นสามของไอเต็ก เวลาขึ้นลิฟต์มาเลี้ยวซ้ายก็เจอบริษัทหลังจากที่ได้โชคช่วงปีใหม่แล้วก็มาเจอสวยเนาะ
เลยเนาะ
เพราะว่ามาเอาหวยเพิ่นก็คือช่วงเขาเจ้าปิดเด้เนาะ เพราะว่ามามื้อวันเสาร์ เพราะว่าวันเสาร์นี้เขาเจ้าจะปิด
ว่า Laty มานี่ตอนสายเนาะ มาก็เจอเขาเจ้าปิดซ้ำ หลังจากนั้นก็ไปซื้อ Amazon กลับบ้านเพราะว่า
ได้แต่ Amazon กลับมา
เขาเจ้าปิดก็บ่ได้เงินเนาะ
อ่า Amazon ก็ขึ้นราคาแล้วทุกคนเอ้ยแต่กี้เซาสองเซาห้าตอนนี้สามสิบห้าแล้วสิได้บ๊ายบายแล้ว
อันนี้ก็คือเช็กเลขที่ถูกเนาะ ซื้อเลขสี่ตัวห้าตัวบ่ถูก ถูกแต่เลขสองตัว ตั้งแต่เจ็ดสามหั้นเนาะ
Laty กับนีนาก็ฮอดโมงเข้าเวียกคือเก่าเนาะ หลังจากนั้นก็เข้ามาเวียกอยู่บ่อนเฮ็ดเวียกคือเก่าพักสายก็พักแต่น้อยเดียวบ่ฮอดสองชั่วโมงซ้ำ
เวลา
มีแต่พักแต่หนึ่งชั่วโมงปลาย หนึ่งชั่วโมงครึ่งก็กลับเข้าเวียกคือเก่า เวลาของ Laty กับนีนา เวลามีแต่เวียกเนาะ บ่มีเวลาเที่ยว บ่มีเวลากิน มีแต่นอนแล้วก็ตื่น ตื่นแล้วก็กินแล้วก็เวียก เพราะว่าสิซื้อเลขลุ้นอีกเนาะ บางทีสิถูกสองรอบซ้อน ก็ไปเบิ่งนำกันเนาะสิถูกบ่ งวดนี้ก็ว่าสิเอาเลขแมงกำเบื่อ หลังจากนั้นก็หนีกลับมาเรือน ตัดคลิปตอนตัดมาเรือนเนาะ ก็มาแวะซื้อเลขนำเพิ่นคือเก่า มาเอาเงินเลขนำเพิ่นคือเก่า ก่อนสิเอาเงินเลขก็ซื้อเลขนำเพิ่นตื่มเนาะ เพราะว่างวดนี้เอาเลขแมงกำเบื่อก็บ่รู้ว่าสิถูกบ่ ลุ้นนำกันเลยเนาะ หลังจากที่ซื้อเลขนำเพิ่นแล้วเพิ่นก็โอนเงินให้เนาะ พอดีหกแสน พอดีหักซื้อเลขอีกตื่ม
หัก
ซื้อเลขห้าสิบห้าพันกีบเนาะ เพราะว่า Laty ก็ซื้อเลขแล้วก็นัดหมู่มากินซี้นดาด ก็หลายหลายคนหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่า เรื่องซินดาดเขาเจ้า ซินดาดอยู่แคมป์ของนี่ก็บ่ได้แพงเด้อพวกเจ้า คู่หนึ่งเจ็ดสิบเก้าพันกีบต่อคน ไล่เป็นเงินบาทก็ตกอยู่ร้อยหนึ่งกับสิบบาทเนาะก็บ่ได้แพง หลังจากกินอิ่มแล้วก็พากันมาเลาะแคมป์ของของเจ้าอนุสาวรีย์ก็สิประมาณนี้เนาะแคมป์ของของประเทศ Laos ที่ Laty เว้ามาถ้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัย จั่งใดก็ขอฝากติดตามช่อง Laty แด่เด้อ ขอบใจเจ้า